สาเหตุที่เขาไม่อยากแต่งงานกับคุณ กรณีที่คุณคบกับฝอมาได้สักพักหนึ่งแล้ว คบมาได้ก็หลายปีแล้ว เขาปรับสถานะของคุณให้เป็นแฟนก็แล้ว แต่เขาก็ไม่มีทีท่าว่าเขาจะขอคุณแต่งงานสักที คุณรู้ไหมว่าสาเหตุที่เขาไม่ขอคุณแต่งงานมีอะไรบ้าง ข้อแรก เขาจะอ้างว่าเขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณ เขาจะอ้างเหตุผลสารพัดเรื่องของความไม่พร้อมนี่แหละ เขาจะบอกคุณแค่ว่า รอก่อน รอไปก่อน รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อน สอง คุณไม่เคยเจอญาติหรือเจอเพื่อนของเขาเลย เขาไม่เคยแนะนำญาติพี่น้องของเขาให้คุณรู้จักเลย สาม เขาไม่เคยคุยเรื่องอนาคตระหว่างคุณและเขาเลย เช่น เขาอาจจะแพลนว่าเขาจะซื้อบ้านใหม่ แต่เขาไม่เคยคุยว่าจะมีคุณเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น สี่ เขาจะปฏิเสธทุกครั้งที่เราชวนไปหาญาติพี่น้องของเรา หรือพ่อกับแม่ของเรา